โอเค สวัสดีค่ะ Yailek ค่ะ
สวัสดีครับ Tauan ครับ
หมวกค่ะ ตะกร้าค่ะ ทายที่ว่าไปไหน พาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วค่ะ ไปลุ้นกันค่ะ ว่าจะได้ไหม ไปเลยค่ะ เจออีกดอกแล้วค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ มาเก็บกันเลย อ้าว อึ๊บ นี่ค่ะ ดอกกบอวบ อวบจนขาแตกเลยค่ะ
พี่เล็ก หนูเจอดอกเล็กดอกหนึ่งหนูไม่เอาหรอก เดี๋ยวมาเอาพรุ่งนี้
เดี๋ยวตัดขาให้ดูดอกนะคะ
กำลังขึ้นกำลังขึ้นนี่เจออีกแล้ว โอ๊ย ดอกทองลุมๆเลยลูกของไม่ถึง ดีใจตื่นเต้นเกิน
เสียดายค่ะ
จะปากเยอะสุดท้าย
แค่พอประมาณค่ะ เดี๋ยวไปตัดแต่งที่บ้านต่อค่ะ มีตรงนี้อีกดอกค่ะ หลังซ้ำ ดอกเล็กค่ะ เอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอาเที่ยวหน้า ไปต่อค่ะ เห็ดผึ้งดอกที่สองของวันนี้ค่ะ ตะมุตะมิเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกแรกค่ะ ได้สองดอกแล้วค่ะวันนี้ ตัดขาเห็ดก่อนค่ะ อย่าเล็กขี้เหนียวค่ะ ค่อยๆเลาะ เสียดายค่ะ เพิ่งจะออก นี่ค่ะ เจอนี่ดอกค่ะ รอยทากกินหัวไปแล้ว แต่ว่าก็เอาได้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกละคำค่ะ ยังแน่นๆอยู่เลยค่ะ ไปต่อค่ะ เจอตรงนี้อีก สามดอกค่ะ แฝดสามค่ะ ติดติดกันค่ะ แต่ทากล่อไปซะ เยอะเหมือนกันล่ะค่ะ เก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สามดอกค่ะ เดี๋ยวตัดแต่งเอาค่ะ ตัดเอาแต่หัวค่ะ ขาหมดแล้วค่ะ อันนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ ไปต่อค่ะ เจอดอกหนึ่งแล้วค่ะ ดอกกำลังกินเลยค่ะ หัวเป็นสีกำมะหยี่เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดอกนี้ เก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ อวบๆเลยค่ะ ตัดขากันค่ะ ขาแน่นตึกเลยค่ะ ไปต้มสักยี่สิบนาทีค่ะ แล้วก็มาคั่วเนยอร่อยค่ะ ไปต่อค่ะ เจอผึ้งเลือดอีกดอกหนึ่งค่ะ แต่ดูจะเอาได้หรือเปล่า ขาแน่นๆเลยค่ะ แต่ว่าอีแถบหนึ่งทากกินไปแล้วค่ะ ตัดเลยค่ะ เดี๋ยวไปบ้านเราก็ไปเลาะเอาตรงนี้ออกค่ะ ตรงที่ทากกัดเนี่ยเอาออกค่ะ น้ำลายทากเนาะ ไม่กินซ้ำ เดี๋ยวเราไปเลาะที่บ้านค่ะ ไปต่อค่ะ มาเจอเห็ด เห็ดนาแหล่สองดอกค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง อันนี้เจ้าประจำค่ะ ตาตาอ้วนเหยียบหัวแตกไปอีกแล้ว ลองเก็บดูก่อนจะได้หรือเปล่า แต่ก็ดอกยังใช้ได้ค่ะ เอาค่ะ ดูดอกนี้สิ ค่ะ ดอกนี้ยังจูมอยู่เลยค่ะ เอาได้ค่ะ ไปต่อค่ะ เจอเห็ดแพรพินดอกหนึ่งค่ะ เห็ดข้าวจี่อะค่ะ หัวโดนกินไปแล้วค่ะ แต่ขายังแน่น เอาได้ค่ะ ขาแน่นปึกเลยค่ะ ดอกสวยค่ะ เห็ดแพรพินหรือว่าเห็ดข้าวจี่บ้านเราอะค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ ไปต่อค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งแม่มดหรือเห็ดผึ้งเลือดค่ะ หัวผึ้งโผล่ค่ะ ปล่อยไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาเอาอีกสักสองสามวัน ไปต่อค่ะ เดินมาอีกหน่อยก็เจออีกแล้วค่ะ สี่ดอกค่ะเนี่ย นี่ แต่ยังไม่เอาค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอาพร้อมกับดอกเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ไปต่อค่ะ เจอนี่ดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวดูซิเอาได้หรือเปล่า นาแหล่ค่ะ อืม เอาไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ก็เอาป่าไปนะคะ ไปต่อค่ะ เจอแพรพินดอกหนึ่งค่ะ เอาไม่ได้แล้วค่ะ พี่ทากล่อซะเละแล้ว ไว้นี่แหละค่ะ ไปต่อค่ะ ดูเห็ดพิษขึ้นเต็มเลยค่ะ ที่เวลาเห็ดกินได้นี่เผื่อจะเจอแต่ละดอก เดี๋ยว Yailek ให้ดูดอกนะคะ เห็ดผึ้งพิษสวิตค่ะ ขาจะเป็นออกแดงๆนี่ค่ะ ข้างล่างจะเป็นเหลืองนวลๆนะคะ ข้างบนก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ กินไม่ได้นะคะ เจอแพรพินดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เอาได้ค่ะ ดอกอวบๆเลยค่ะ เห็ดแพ้พินนี่ดอกมันจะ ขามันจะเน่าซะส่วนมากค่ะ ค่ะ ไปต่อค่ะ เจอเห็ดขาลายหมวกน้ำตาลดอกหนึ่งค่ะ โอ้โห ดอก ดอกสวยค่ะ นี่ค่ะ ตัดขา นี่ค่ะ อวบๆสวยๆเลยค่ะ ไปต่อค่ะ เห็ด เจอนาแลดอกค่ะ ดอกสวยค่ะ ตะมุตะมิเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกละคำค่ะ ไปต่อค่ะ เจอหัวเขียวค่ะ หัวเขียวหัวส้มนะคะ ตระกูลเห็ดดินอะไรค่ะ นี่ค่ะ เอาได้ค่ะ นี่ค่ะตาอ้วนเจอเห็ด อ่า <laughs> ผึ้ง ผึ้งเลือด แต่เอาไม่ได้หรอกค่ะ ถ้ากินไปแล้วค่ะ นี่ก็ใช่ค่ะ นี่ นี่ก็ใช่ ต่อเอาน้องไอ นี่ก็ใช่ค่ะ แต่ยังไม่โตค่ะ ต่อ อือฮึ สามดอกค่ะ ตรงนี้แต่เอาไม่ได้ดอกหนึ่งค่ะ อีกสองดอกมันยังเล็กอยู่ค่ะ ไปต่อค่ะ ออกแล้วค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่ค่ะ อวบๆเลยค่ะ ยาวไป คม อือฮึ นี่ค่ะ ตะมุตะมิเลยค่ะ นี่อีกดอกค่ะ แต่ดอกนี้เรายังไม่เอาค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังค่ะ เจอแล้วค่ะ เห็ดหนังไก่ดอกแรกของปีนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้เก็บแล้วค่ะ เห็ดหนังไก่ดอกแรกของปี แล้วก็ดอกแรกในชีวิตค่ะ ไม่เคยเก็บเห็ดหนังไก่แล้วค่ะ นี่น้องหนูพามาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกแรกของชีวิต ดอกแรกของปีค่ะ ไปต่อค่ะ นี่ดอกค่ะ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อ๋อ มาโรนี่ค่ะ ไปต่อค่ะ เจอแล้วค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ หรือภาษาสวิตเรียกว่าสไตพินส์ค่ะ เก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตุบปุ๊กเลยค่ะเนี่ย อวบๆเลยค่ะ ไปต่อค่ะ เจอตรงนี้อีกดอกค่ะ แต่ก็เอาไว้เป็นเพื่อนกับดอกเมื่อกี้เนาะ ดอกยังเล็กเอาไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอาเที่ยวหน้าค่ะ เจอเห็ดนาแลดอกค่ะ เก็บเลยค่ะ โอ้โห อวบมากเลยค่ะ แต่ค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ไปต่อค่ะ นี่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก เป็นชั้นๆเลยค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก นี่ค่ะ ดูคันรัวก็ นี่ค่ะ ข้างล่างขาวๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ไปต่อค่ะ อัปเดตในตะกร้าค่ะ ก็มีผึ้งหวานเนาะ เห็ดผึ้งหวานนี่ค่ะ แล้วก็จะมี เห็ดผึ้งแม่มดค่ะ แล้วก็ได้ได้นาแลมาบ้าง และนี่ก็เป็นเห็ดหนังไก่ค่ะ
Dort schön Maroni noch.
ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายหัวสีน้ำตาลค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดมาโลนี่ค่ะ หรือว่าเห็ดเก่าลักค่ะ ให้ดูนางงามค่ะวันนี้ค่ะนี่ ดอกแน่นตึ๊บเลยค่ะ นี่นี่ขาแน่นตึ๊บเลยค่ะนี่ กดไม่ลงเลยค่ะเนี่ย ภูมิใจเสนอเลยค่ะ สามดอกนี้ค่ะ สไตพินส์หรือว่าเห็ดผึ้งหวานค่ะ ไปต่อค่ะ